สวัสดีครับ ต้อนรับนะครับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งนะครับ อยู่กับ Sumitomo ครับ หนึ่งร้อยสามสิบ เอฟ หก หรือรุ่นหกนั่นเองครับ ยืนบอครับ ยืนบอจ้วงสุดแขนเลยครับ วันนี้ ตักงานเหมาครับ เต็มกล่องไปเลย ยืนอยู่ข้างล่างครับ หกล้ออยู่ข้างบน กับเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบ common rail ครับระบายความร้อนด้วยน้ำเครื่องยนต์ Isuzu ครับ สี่ เจ เจ หนึ่ง เอ็กซ์ รีดมาอยู่ที่ เก้าสิบห้าแรงม้าครับ ที่ สองพัน รอบต่อนาที โอ้ขุดลึกครับ เป็นดินดานครับข้างล่าง เหมาะสำหรับดินถมแปลงครับดินถมที่ อัดเต็มกล่องไปเลยครับ อ่ะเต็มแล้วครับ เอาส่งท้ายหน่อยเออ โอ้ มีเนิร์ดครับมีเนิร์ด อยู่กับทีมงานพรธิดาครับ แห่งเมืองกาฬสินธุ์ อ่ะ ทำทางหน่อยทำที่ยืนรถดำหน่อย ดินใกล้หมดแล้วครับ เหลือไม่เยอะครับเหลือนิดเดียวเอง บ่อนี้ประมาณไร่กว่านะผมว่าเนี่ย เจ้าของที่อยากได้น้ำครับอยากได้น้ำเยอะๆเลย แกบอกว่าให้เอาสุดความสามารถ เอาปัดก่อน จับคู่กับปั๊ม เค เจ็ด วี ครับคาวาซากิ เค เจ็ด วี มากับบุ้งกีห้าฟันครับ ขนาด ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตร Boom arm เขายาวนะ สามารถจ้วงลึกสุดนะครับ ราว ห้าจุดห้า เมตรครับ แกะกล่องแกะป้ายแดงมาได้ สี่พันสี่ร้อย ชั่วโมงครับ สำหรับ Sumitomo หนึ่งร้อยสามสิบ เอฟ หก ครับ ทีมงานพรธิดา อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ บริหารงานโดยเสียดำ สนใจติดต่อถมที่ได้นะครับ เดี๋ยวส่วนเบอร์ติดต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับ อ่ะ จ้วงสุดบูมเลยครับ เป็นดินดานครับ ดินดานเหมาะสำหรับถมที่ครับ ถมแปลง อากาศแดดจัดครับ ที่เมืองกาฬสินธุ์ครับ ช่วงล่างของเขานี่ใบแท็กเจ็ดสิบเซนครับ roller เจ็ดตัว carrier หนึ่งตัว การ์ดข้างละสองตัวครับนี่ผมชอบที่ที่มีการ์ดข้างละสองตัวเลยครับ เวลาเดินนี่ ไม่ต้องห่วงเลยครับไม่ต้องห่วงแท็กตกเลย แกะไม่ได้จะเข้าปีที่สี่แล้วครับโอ้สี่พันชั่วโมง สี่ปี ถือว่ารถไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ คันนี้ติดลายแยกเพิ่มครับ สังเกตจะเห็นได้ว่า สายไฮดรอลิกที่แขนครับที่ปลายอาร์มนี่จะเยอะ คันนี้มีลายไปปิ้งแยกด้วยครับ ขนาดรถขุด สิบสาม ตันครึ่งครับ เครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบคอมมอนเร็ว รถญี่ปุ่นแท้ครับ ผลิตที่อินโดนีเซียครับ นำเข้ามาขายที่ไทย ดูแลโดย ลีเว ค่ายนี้นี่ท่อไอเสียนี่จะไม่เหมือนใครครับ ท่อไอเสียนี่จะติดอยู่กับฝากระโปรงเครื่อง ท่อไอเสียใหญ่นะรุ่นนี้ เวลาฝนตกนี่ฝน ลงนี่ ไม่ต้องหาคู่ถังกระมังมาคุมมาคุมไว้ก็ได้ครับ น้ำฝนเนี่ยจะไม่เข้าเครื่องครับ เสียแกบอกว่าตอนแรกแกะมาครับ สามล้านเจ็ด พอผ่านมาปีเดียวครับ ราคาลงมาอยู่ที่สองล้านเก้า ฮะเต็มแล้วครับพามาชมคันนี้ครับ มิตซูบิชิครับ มิตซูแคนเตอร์ร้อยสิบแรงครับ ติดเกียร์กลางลูกบักเอฟเลยครับ ดูครับเกียร์กลาง เอาส่งท้ายกับการ ออกตัวของ มิตซูครับหกล้อมิตซู แคนเตอร์ร้อยสิบแรงครับ ติดเกียร์กลางมาด้วยครับ โอ้ใส่หลายเถอะเนาะบัดนี้ ออกได้บ่เนาะ โอ้แบกเต็มกล่องมาเลยครับ อ่ะเต็มแล้ว โอ้สบายครับมีเกียร์กลาง อ่ะขอบคุณ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งไปด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ ลากันไปแล้วครับสวัสดีครับ
ไปได้เนาะ เออ เกียร์กลาง มีเกียร์กลางด้วยนะ